Hello. Uh, you say hello?
No. Patrick. Say hello ลูก Hello. ไป สวัสดีค่ะทุกๆคน เดินไปอาสด้านะคะ เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านค่ะ สิบห้านาทีถึงนะคะ สิบห้านาทีถึงเดินไปเรื่อยๆนะคะ อุ๊ยโทษ มือแมว <laughs> ร้อน ร้อนนะคะ วันนี้อากาศร้อนค่ะ ในบ้านก็ร้อน รอด้วยดิ Wait for me. ข้าวฟ้าง wait for mommy. ข้าวฟ่างพอบอกว่าออกไปข้างนอกดีใจใหญ่เลย ข้าวฟ่างชอบ เพราะว่าจะได้ดื้อไง ใช่ไหมลูก ฟังครับ Where are you? Here I am, here I am. How do you do? ฟัง อุกะอุกะ เขาฟังเขาหันไม่ได้อะ เขาหันมาข้างหลังไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะหันมา หันมาหามามี่เหรอลูก ไอเอาถุงมาด้วยนะคะ นี่ค่ะ เอาถุงมาด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่อังกฤษนี่เราต้องเอาถุงไปเองนะคะ ซื้อกับข้าว ถุงที่โลตัสหรืออาสด้าซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ เขาไม่ฟรีนะคะ เสียเงินนะคะอืม <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ต where นี่ Honey the car come
I know. Why are you over for?
You cannot walk slow ไม่ใช่เหรอ Have to go hurry. If ข้าวฟ่าง walk have to go hurry too. ฮะแดดออกฮะร้อนนะคะ
Hmm?
ร้อน ร้อนเนาะ
Not that I'm sick up really in any way,
อืม
because I would never.
อืมร้อน อันนี้ the car Get the car.
Look.
กลับกลับกลับอืมเขาฟังอืม
You see?
อะไรเหรอ
The bird make the house.
เออ fall down อ่ะนี่ Have the windy ไงเนาะ
Oh, go down now.
เออ รังลูกนกตกน้ำ แต่ไม่เห็นลูกมันนะ เห็นแต่รัง
Look, there. I see the man make this house new.
หึ เนี่ยอันนี้เหรอ
Oh, before broken, then he make someone make new.
อืมบ้านอิฐหลังนั้นสวยนะคะเนี่ยอันนี้บ้านเพิ่งทำใหม่ อืม หลังนู้นสวยนะ โมเดิร์น ร้อน ใส่แจ็คเก็ตมาทำไมก็ไม่รู้ เออร้อน ใส่แขนสั้นมาตัวเดียวพอ แจ็คเก็ตมันมีกระเป๋าอะค่ะ <laughs> มีกระเป๋าใส่นู่นใส่นี่ได้ ไปทางนี้ใช่ไหม เดินร้อนแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วคิดดูไออะ ไอเดินไกลๆกับเขาไม่ได้นะคะนะร้อนนะคะ จะจะพูดหนาว จะพูดผิดผิดถูกถูกอะไอฟังภาษาอีสานออกนะคะ แต่พูดไม่เป็นนะคะ ฟังออกเพราะว่ามีเพื่อนอยู่อุดรกับโคราชนะคะ อุดรโคราชบุรีรัมย์ <laughs> เขาฟัง เขาฟังหัวเราะชอบใจเหรอฟังครับ ฟังครับอ๋อไม่กลัวเข้าฟังจะหลับเปล่าเพิ่งตื่นอืมอืมพี่โก Aldi ใช่ปะ
No.
ไปอาซ่าเหรอ
Because I could get you an Audi.
อืมเป๊ปซี่ไอหมดนะคะมือมันจะสายสายหน่อยนะคะ เดิน หมูเดินช้านะคะ <laughs> ไอเป็นหมูจะกิ้งนะเนี่ย ร้อนด้วยค่ะ อืม Aldi คนซื้อกับข้าวนะคะไม่ต้องต่อแถวนะคะวันนี้วันอังคารเนาะ Where you going? ตายร้อนจัง ร้อน ร้อนเนาะ
Huh?
ร้อน
I can go this way and turn right.
ได้ได้
Don't have the man play the music.
ลัดลัดไปทางนี้ได้ เออ before I give him one pound เป็น
I give him nothing.
เยียวไมเซอร์ไงขี้เหนียวไง <laughs> น้องฟังน้อง ฟัง
But I didn't want to listen.
ฟัง ฟัง
You can come and hit play with her.
อ่าร้อนเนาะโอ้ยถึงนาทีเหอะเหนื่อย หืม เดินลัดมาทางนี้นะคะ น้องข้าวฟ่างเดินลัดมาทางนี้ <laughs> part หนึ่งนะคะ เจอกันคลิปสองนะคะ